สวัสดีครับคุณมณฑล
ครับสวัสดีครับ
ครับจากดูภาพเนื้อหาสาระใน World Wide Web หรือว่าอินเทอร์เน็ตนะครับ เราก็จะมีมากมายเลยนะครับ ที่นำหลักอริยสัจ4หลักอริยสัจธรรมมาแก้ปัญหาต่างๆ มากมายนะครับ โดยเฉพาะการแก้ปัญหาน้ำท่วมเนี่ยนะครับทำไมเขายังไม่ได้ผลเป็นที่น่าพอใจครับ หรือว่ายังแก้ไม่สำเร็จครับ
ตอนน้ำท่วมนะครับ ก็มีคนกล่าวว่าถ้า กูรูทั้งหลายเนี่ยมากโยนดินขึ้นไปถ้าหล่นก็คงแทบดินจะไม่ถึงพื้นนะครับ ก็จะถูกคนที่ผู้รู้นะครับ คือทุกคนรู้หมดเลยนะว่ามันแก้ได้ยังไงอะไรเนี่ย แต่ในความเห็นของกระผมเนี่ยเป็นเพราะว่า เขายังไม่ได้ ใช้พิมพ์เขียวที่พระพุทธเจ้าให้ไว้นะครับเขาใช้แต่หลักอริยสัจสี่ที่พระพุทธเจ้าให้ไว้จริงๆของไอ้พิมพ์เขียวกับความรู้เนี่ยมันเป็นของคู่กันนะครับในความเห็นส่วนตัวก็ผมคิดว่ามันน่าจะเป็นอย่างนี้นะครับ ตอนนี้ก็ลองทำดูใหม่นะครับในปีถัดไปเนี่ยในปีถัดไปนะครับคือเรามาลองทำกันใหม่เราใช้พิมพ์เขียว แล้วก็ใช้หลักการบริหารธรรมชาติ เอากันแบบว่า ใช้พิมพ์เขียวคือแล้วก็ใช้อัฏฐะในการที่บอกเอาไว้นะครับคือ พิมพ์เขียวเนี่ยเขาเป็นแค่ เป็นแค่พยัญชนะที่ส่งความหมายของพิมพ์เขียวก็คือ การกักเก็บน้ำไว้ในที่สูง ถ้าเรารู้ตรงนี้แล้วเราก็ต้องการกักเก็บน้ำเนี่ยมันก็มีหลายรูปแบบแต่เราต้องทำให้ครบทุกรูปแบบเลย ที่ กระผมได้ ทำก็คือบ่อชะลอน้ำในร่องยาง หนองในระหว่างซอกเนิน ขุดอะไรต่างๆที่ว่าที่ทำมาเป็นรูปธรรมนะครับ คือถ้า เวลานี้ถ้าเราเอาพิมพ์เขียวนี้มาใช้นะครับเรามีแล้วก็ ต้องเอาวิสัยทัศน์ อนาตังสยานเราต้องยืมคำ บาลีมาใช้เลยเพราะว่ามันจะได้สื่อกันได้ถึง คือเราจะต้องรู้เลยว่าสิ่งนี้มีจึงมีสิ่งนี้ สิ่งนี้หมดสิ่งนี้จึงหมด เมื่อเราเห็นน้ำท่วมเนี่ยเราต้องรู้เลยว่าที่มาน้ำเนี่ยเข้ามาจากไหน แล้วเหตุที่เขามาเนี่ย เพราะอะไร ทำไมเขามาได้ทำไมเมื่อก่อนเขาไม่มา เมื่อเราเอาหลักอริยสัจสี่คืออนาตังสยานหรืออิทัปปัจจตาเป็นปัจจัยสัมพันธ์เนี่ยมาประกอบกันหลายๆด้านเนี่ย เราก็จะรู้ว่าเราเปลี่ยนแปลงพืชก็เป็นสาเหตุหนึ่ง เราถมหนองทลายโคกก็เป็นอีกสาเหตุหนึ่ง แล้วเราก็ใช้พื้นที่ ทุกส่วนไม่ ให้เหลือไว้ให้ธรรมชาติได้คืนธรรมชาติเลยนี่ก็อีกส่วนหนึ่ง ตรงนี้เรามารู้นี่ก็เรารู้เหตุไป3เรื่องแล้วอะ ก็ยังมีเรื่องอื่นๆอีกหลายๆอย่าง ถ้าเรารู้อย่างนี้เราก็ แล้วเราก็ต้องมารู้ว่าเอ๊ะพิมพ์เขียวเนี่ยเขาสื่อว่าอะไรเขาสื่อว่ากักเก็บน้ำ แล้วที่เรารู้อีกอย่างหนึ่งก็คือนักวิชาการทุกคนบอกว่า ขาดการกักเก็บน้ำ พอเขาก็รู้หมดแล้ว แต่มันมีปัญหาที่ว่าปัญหามันมีอยู่ไม่มากนะครับมีอยู่นิดเดียวทุกคนต่างคอยว่าใครจะทำ เนี่ยคือใครจะทำ แต่เรา คนพุทธเราต้องเอาหลักอัตตหิอัตโนนาโถมาก่อน ตนเป็นที่พึ่งแห่งตน เราก็ต้องทำในส่วนเล็กที่สุดก่อนทำในที่ของเรา เก็บเท่าที่เราเก็บได้เหมือนตัวอย่างที่กระผมได้เก็บเนี่ยเก็บให้มันได้ 5,000 หรือ 10,000 ลูกบาศก์เมตรก่อนทุกบ้าน ถ้าใคร ตอนนี้เราโชคดี โชคดียังไงโชคดีที่มัน มีกลุ่มที่น้ำท่วมกับกลุ่มที่น้ำแห้ง ถ้าสองกลุ่มที่จับมือกันนะครับคือกลุ่มที่ไม่อยากให้น้ำท่วมเนี่ย ก็ขอไปทำที่เก็บน้ำไว้ในพื้นที่ที่น้ำแห้ง พื้นที่น้ำแห้งก็คือสละพื้นที่ ทำที่เก็บน้ำพื้นที่น้ำท่วม ก็ส่งทุน ไป ทำยังที่เก็บน้ำ ตรงนี้เราก็ต้องผ่านคนกลางหมายถึงว่าอาจจะเป็น องค์กรที่เชื่อถือได้เช่นธนาคารธกส.หรือสหกรณ์อะไรอย่างเงี้ยว่า ในรูปแบบของที่ว่าเมื่อก่อนที่ทำได้ผลก็คือ ที่เคยทำแล้วนะครับคือกรมพัฒนาที่ดินเนี่ยเขา ให้ประชาชนเนี่ย ใครอยากได้สระเนี่ยเขาก็บอกว่าเขาจะทำให้1สระลักษณะเดียวกับปีนี้ที่เราทำสำเร็จไปก็คือรถคันแรก 2,200,000 คันนะครับรถคันแรกอันนั้นเมื่อก่อนกรมพัฒนาที่ดินก็คือทำหนองทำสระลูกแรก ของครอบครัวเก็บ 1,250 ลูกบาศก์เมตร แต่ตอนเนี้ย โลกร้อนมากเราเพิ่มเป็น 2,500 เลย ก็เป็นสระแรกของครอบครัวรัฐบาลท่านใจดีครับขนาดรถยนต์ท่านยังให้เลยถ้าสมมุติว่าเราพร้อมใจไปบอกกรมพัฒนาที่ดินหรืออะไรเนี่ย เขาก็จะไปขุดให้โดยที่ว่าเราไม่ต้องทำอะไรเราบอกเพราะว่าตรงที่เราตรงเนี้ยมันมีน้ำไหลผ่านแต่หน้าแล้งมันไม่มีน้ำใช้แต่หน้าฝนมันมีน้ำไหลผ่านเราก็ไปทำสระแบบที่กับผมทำตรงเนี้ยคือมันมีที่อย่าไปทำบนเนินที่ไม่มีน้ำไหลผ่านนะครับตรงนี้ต้องขอย้ำบางคนทำโดยที่ไม่ได้ดูแบบอย่างคือไปทำบนเนินที่ไม่มีน้ำไหลผ่าน ทำแล้วมันก็ไม่มีน้ำเลยเราต้องทำที่ที่มีน้ำไหลผ่าน แล้วก็ทำท่อให้น้ำมันไหลลงไปเก็บไว้ ต้องทำ หรือว่าถ้าตรงของตัวเองไม่มีจริงๆก็อาจจะ รวมกันลงขันกันไปซื้อที่ของคนที่มี ในหมู่บ้านของเราเนี่ยไปซื้อแล้วก็ทำคือตรงนี้ต้องไปบริหารกันเองนะครับให้เทศบาลไปตกลงกันเอง ตรงเนี้ยถ้าเราขอ สมมุติว่ามีคน ร่วมกันสัก2 ล้านครอบครัวขอสระแรกเก็บน้ำ 5,000 ถึง 10,000 ลูกบาศก์เมตรเนี่ย ปัญหาน้ำแล้งก็จะหมดไปปัญหาน้ำท่วมก็จะหมดไป รัฐบาลท่านก็จะได้สบายใจเพราะว่ารถนี่เขาให้มากกว่าเขาก็ยังให้ได้ไอ้สระนี่มันเรื่องเล็กๆมากเลยครับเพราะว่า มัน เรื่องที่ แค่ว่าเขาอาจจะให้ทุนเรามาเดี๋ยวเราขายน้ำผ่อนเขาก็ได้เราอาจจะสร้างอาชีพใหม่ที่เป็นอาชีพรับจ้างเก็บน้ำไว้ขายเวลานี้ทางภาคตะวันออกเราก็มีนะครับบริษัท East Water เขาจะเสนอซื้อลูกบาศก์เมตรละ50 สตางค์ ถ้าเวลาไปถ้าค่าบริหารจัดการส่งถึงที่5 บาท แต่ว่าถ้าอยู่ที่50 สตางค์มันก็เหมือนดินนะครับเรามาซื้อดินจากตรงเนี้ยเที่ยวละ50 บาทแต่ไปถมตรงนู้นต้อง500เพราะมันมีค่าเดินทางนะครับ ตรงนี้ไม่ว่ากันนะครับตรงนี้คือร่วมมือกันอย่าไปกลัวเขาได้กำไร ถ้าสมมุติเราเก็บน้ำไว้ขายได้ ลูกบาศก์เมตรละ50 สตางค์นะครับถ้าเราเก็บ10,000เราก็ได้ 5,000 ละปีนึงอยู่เปล่าๆได้ 5,000 แล้วน้ำเราก็มีใช้ด้วยแล้วบางทีเขามาเช่าที่เราเก็บ50 สตางค์ เราก็ได้ 5,000 เราก็ได้ 10,000ละพื้นที่ นิดเดียว ได้ 10,000ไล่คนที่มาลงทุนทำให้เรา ก็คือคนที่ถูกน้ำท่วมแล้วก็รัฐบาลเมตตา เราก็ไม่ได้ลงทุนอะไรเราจะมีรายได้10,000ทุกปีเลยเป็นรายได้ที่ยั่งยืนเป็นอาชีพใหม่ แล้วพอต่อไปพื้นที่ พอแห้งแล้งขึ้นมารัฐบาลเขาก็จะมาซื้อน้ำเราไป เราก็จะได้เพิ่มกลายเป็นเขาอาจจะมาซื้อเราลูกบาศก์เมตรละบาทเราก็เลยได้2 บาทแล้วก็กลายเป็นได้ 20,000โดยที่เราไม่ต้องทำอะไรเลยเราแค่มีพื้นแบ่งพื้นที่เราไปทำสระแล้วไม่ต้องทำนามาก เพราะว่าเราก็ไม่ต้องไปปลูกมันสำปะหลังมาก ตรงนี้ถ้าเรามาใช้หลักอริยสัจ4วิสัยทัศน์คืออนาตังสยานเนี่ยดูให้มันไกลๆแล้วดูว่าตรงไหนมันจะเป็นเงินเป็นทองได้ สามารถทำได้ครับแล้วก็ คนไหนมีความคิดไอเดียอะไรที่มันจะทำให้โลกเย็นลดร้อนแล้วก็น้ำไม่ท่วมน้ำไม่แล้ง ขอให้มาร่วมมือกันนะครับร่วมมือแล้วก็ช่วยกันโฆษณาเผยแพร่นะครับ ตรงนี้มันทำแล้วมันจะเป็นบุญเป็นกุศลนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ